เรามีส้มกระปุกของโยพาแซ่บนะครับผมใครสนใจสั่งเพจด้านล่างได้เลยนะครับผม
ครับผมก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับมื้อนี้อยู่กับผมครับโยพาแซ่บคือเก่าครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะเป็นเสนอเมนูปลาดอรี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ปลาลวกจิ้มปลาดอรี่แล้วอะน้ำจิ้มเด็ดๆเผ็ดๆครับผมมื้อนี้น้ำจิ้มเผ็ดเองนะครับผม เด็ดมากเผ็ดๆขอบอกนะครับผม <laughs> แล้วก็มื้อนี้ได้เป็นยำสาหร่ายพี่น้องเป็นยำสาหร่ายมานำนะครับเนาะบรรยากาศจะสวนม่วงมาบ่บ่หลายอย่างพี่น้องเจ็บแซ่บเหมือนกันครับ คำแรกแขกมาพี่น้องฟ้าขึ้นมาแล้วฝนนี่ตกค่ำ นุ่ม หอม เด็ดมาก ยำสาหร่ายพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกทุกมื้อทุกมื้อพี่น้อง ฝนก็ได้ พาอยู่นะครับเนาะ บ่ค่อยได้มาออก <coughs> ออกมาไทยข้างนอกเลยช่วงนี้ มีแล้วแค่นี้ <laughs> ชื่อสัตว์มากพี่น้องน้ำจิ้มเผ็ดมาก มา ทำยังไงพี่น้อง น้ำหมดถึงใจ อืม อื้อหือ อืม เหี่ยแตกพี่น้องด้วยความเผ็ดร้อน สุดยอดเลย น้ำ น้ำสไลด์กรุบกรุบอย่างนี้พี่น้อง กรุบกรุบกรุบอย่างเดียว จวดไปเรื่อยๆพี่น้อง มา โอ้หายเลยพี่น้อง <laughs> บอกแล้วเผ็ด บ่เผ็ดก็บ่แซ่บนะครับเนาะ มันเป็นการแบบ กระตุ้นต้มรับรสรสชาติพี่น้อง ตาแจ่มตาเตือน อืม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ได้ขอไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิขอลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้โยพาแซ่บไปทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่ากินมุมมามเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องกันครับผมขอบคุณที่ให้เกียรติไม่ติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับ